สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน กันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ จับมือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สอบต.และ Exim Bank นะคะ เดินหน้าพัฒนาผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มฮาลาลใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ให้มีโอกาสส่งสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศ นำทีมทูตพาณิชย์ให้ข้อมูล โอกาส เทรนด์ของตลาดนะคะ สอนเทคนิคเจรจาการค้า การออกงานแสดงสินค้า พร้อมกับเปิดโอกาสนำสินค้าจัดแสดงในงาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อีกด้วยนั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายภูสิต รัตนกุล เสรีเริงฤทธิ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยว่าจากนโยบายของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่สั่งการให้ขับเคลื่อนการค้าระหว่างประเทศ ภายใต้วิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด เพื่อส่งเสริมการส่งออกให้เป็นไปตามนโยบายตลาดนำการผลิตนะคะ ซึ่งทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผู้ประกอบการอาหารฮาลาล ห้า จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อการค้าระหว่างประเทศ โดยร่วมมือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูล สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลา สำนักงานพาณิชย์จังหวัดปัตตานี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนาราธิวาสศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.นะคะ แล้วก็ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นั่นเองค่ะ ช่วยพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มฮาลาลใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ที่สามารถผลิตสินค้าอันเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นให้ได้รับการพัฒนามาตรฐานเพื่อการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นคลัสเตอร์สินค้าเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลไทยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้ประกอบการใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ โดยได้มีผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น เก้าสิบสอง รายนะคะ จาก หกสิบเอ็ด บริษัท วิสาหกิจชุมชน ซึ่งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานนะคะ ได้รับความรู้จากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ หรือว่าทูตพาณิชย์จากดูไบ นครเฉินตู และกรุงกัวลาลัมเปอร์ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และเทรนด์ตลาดส่งออกให้แก่ผู้ประกอบการ นอกจากนี้นะคะ ยังมีกิจกรรม Networking นะคะ โดยดอกเตอร์พัชรี วรเวทนกุล ผู้ช่วยผู้จัดการส่วนงานบริหารเครือข่าย และที่ปรึกษาผู้ประกอบการจาก Exim Bank มาร่วมกันสร้างเครือข่าย และกระชับความสัมพันธ์ในกลุ่มผู้ประกอบสินค้าฮาลาล ห้า จังหวัดชายแดนใต้นะคะ รวมไปถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ โดยอาจารย์อนุสรณ์เลิศพัฒนกุล และอาจารย์ฐานิยา เจนธุรกิจ ที่มาร่วมกันแบ่งปันเทคนิคการเจรจาการค้าและการออกงานแสดงสินค้าทั้งในและต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นำเสนอตัวอย่างสินค้า ให้คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกสินค้าศักยภาพ เพื่อเข้าสู่กระบวนการโคชชิ่งเป็นรายบริษัท และนำสินค้าดังกล่าวนั้นเข้าสู่งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หรือว่างาน THAIFEX Anuga Asia สองพันยี่สิบสอง The Hybrid Edition ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการพัฒนาผู้ประกอบการอาหารฮาลาล ห้า จังหวัดชายแดนใต้ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าตามยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพธุรกิจและสินค้าอาหารและเครื่องดื่มฮาลาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน บนพื้นฐานแบบแนวคิด สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ด้วยการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการพัฒนาคนรุ่นใหม่ รวมไปถึงในการปรับรูปแบบธุรกิจเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดและขยายโอกาสทางการค้าและการลงทุนในเวทีโลก และแผนปฏิบัติการด้านการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทย ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผ่านการให้ความรู้และคำปรึกษาเชิงลึกแบบครบวงจร ตั้งแต่ความรู้เกี่ยวกับการส่งออก การตั้งราคาการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ การปรับมาตรฐานและคุณภาพให้อยู่ในระดับสากล ความรู้ด้านการตลาด ไปจนถึงการนำสินค้าไปทดลองขายจำหน่ายหรือจัดแสดง และการหาคู่ค้าทางธุรกิจอีกด้วยนะคะ สำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือว่า ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางสายตรงการค้าระหว่างประเทศโทร หนึ่งหนึ่ หนึ่งหกเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของนายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโต อธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ ได้เปิดเผยว่าตามที่มีรายงานทางสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของกินคอไก่ ปีกไก่ และหัวไก่ จะมีสารพิษนะคะ เมื่อทานแล้วก็จะสะสมเสี่ยงอันตรายต่อร่างกายนั้นทางด้านของกรมปศุสัตว์ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ สรุปว่าเป็นข่าวปลอมค่ะ ไม่เป็นความจริง การนำเสนอข้อมูลเท็จนี้นะคะ สามารถสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนชาวไทย ผู้บริโภคเนื้อไก่ได้นะคะ และอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย ที่เป็นผู้ส่งออกเนื้อสัตว์ปีกรายใหญ่ของโลกได้ เพื่อเป็นการคุ้มครองและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจและชี้แจงข้อเท็จจริงต่อผู้บริโภค และให้ทุกหน่วยงานกำชับดูแลสินค้าปศุสัตว์ให้มีความปลอดภัยอาหาร รักษาคุณภาพมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์ที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทางด้านของกรมปศุสัตว์นะคะ ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านอาหารปลอดภัยในการผลิตสินค้าปศุสัตว์ได้กำชับดูแลระบบการผลิตสินค้าปศุสัตว์ตลอดทั้งกระบวนการการผลิตตลอดถึงห่วงโซ่ ตั้งแต่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่ได้มาตรฐานการปฏิบัติการเกษตรที่ดีหรือว่า จี เอ พี นะคะ โรงฆ่าสัตว์ที่ถูกกฎหมายมีกระบวนการการผลิตที่ถูกต้องถูกสุขลักษณะอนามัย สถานที่จำหน่ายนะคะ ก็ได้มาตรฐานจนถึงมือประชาชนผู้บริโภคค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าสินค้าปศุสัตว์ที่ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์มีการตรวจสอบและก็กำกับดูแลตลอดจนถึงห่วงโซ่การผลิตค่ะ ไม่มีสารอันตรายตกค้างนะคะ แล้วก็ไม่มีฮอร์โมนนะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ มีแหล่งที่ไปที่มาอย่างชัดเจน มีเจ้าหน้าที่ตรวจโรคสัตว์ก่อนที่จะนำสัตว์นั้นเข้าโรงฆ่าสัตว์ค่ะ แล้วก็หลังจากออกจากโรงฆ่าสัตว์แล้วก็จะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจแล้วก็วิเคราะห์ทางด้านสารตกค้างและเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งในประเด็นของการกินไก่ส่วนคอไก่ ปีกไก่และหัวไก่ทำให้ได้รับสารพิษสะสมในร่างกายเกิดอันตรายนั้น ทางข้อมูลทางวิชาการต้องขอชี้แจงว่าไก่นั้นเป็นสัตว์ปีกที่ไม่มีต่อมน้ำเหลืองแต่จะมีต่อมที่คอและต่อมที่ปลายลำไส้ ซึ่งทำหน้าที่แทนต่อมน้ำเหลืองในช่วงแรก และก็จะฝ่อไปเมื่อไก่นั้นได้โตขึ้น โดยเมื่อไก่โตขึ้นระบบต่อมน้ำเหลืองในไก่จะเป็นลักษณะเนื้อเยื่อที่อยู่ในทางเดินอาหาร ดังนั้นนะคะ จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการสะสมของเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียที่คอไก่และหัวไก่ไม่สามารถสะสมสารพิษได้ค่ะ เนื่องจากไก่นั้นไม่มีต่อมพิษที่หัว และไก่ยังมีตับและไตที่ทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากร่างกายเหมือนกับมนุษย์อีกด้วย โดยปกติคอไก่จะมีต่อมไทรอยด์และต่อมพาราไทรอยด์ซึ่งตามโรงฆ่าสัตว์ที่ได้มาตรฐานจะมีการตัดเอาต่อมพวกนี้และหลอดลมออกก่อนมาจำหน่ายสำหรับประเด็นฮอร์โมนนั้นนะคะ ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดห้ามให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนสเตียรอยด์และฮอร์โมนเพศหญิง เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของสัตว์ กรมปศุสัตว์มีการเก็บตัวอย่างเพื่อสำรวจสารตกค้างในเนื้อสัตว์เป็นประจำทุกปี ซึ่งจากผลการตรวจสอบพบว่าไม่มีการใช้ฮอร์โมนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตในเนื้อไก่อย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะได้มีการเก็บตัวอย่างทั้งเนื้อไก่และเครื่องใน ตรวจหาสารตกค้างต่างๆ รวมไปถึงฮอร์โมนซึ่งที่ฟาร์มและโรงฆ่าสัตว์ดำเนินการมามากกว่า สิบ ปีแล้ว ซึ่งผลจากการตรวจวิเคราะห์ฮอร์โมน ห้า ปีย้อนหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันนะคะ รวมจำนวนกว่า สองพันห้าร้อยห้า ตัวอย่าง ทั้งหมดไม่พบสารตกค้างของฮอร์โมน นอกจากนี้นะคะ ยังไม่เคยพบรายงานการติดพยาธิจากการบริโภคเนื้อไก่ เนื่องจากพยาธิต้องการมีความจำเพาะต่อร่างกายของโฮสต์แต่ร่างกายของมนุษย์ไม่มีความจำเพาะต่อพยาธิที่ติดในไก่ จึงทำให้ไม่เคยมีรายงานการติดพยาธิจากการบริโภคไก่มาก่อน นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของกรมอธิบดีปศุสัตว์ได้กล่าวเพิ่มเติมต่ออีกนะคะว่า ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในเนื้อไก่ รวมทั้งคอไก่ ปีกไก่และหัวไก่ที่จำหน่ายในประเทศไทย ยังมีความปลอดภัยรับประทานได้ตามปกติ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีฮอร์โมน และแนะนำว่าให้ปรุงสุกก่อนนำมารับประทานทุกครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีและความปลอดภัยอาหาร และเพื่อเป็นทางเลือกในการซื้อสินค้าปศุสัตว์ให้สังเกตตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค ประชาชนผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าสินค้าปศุสัตว์ที่กรมปศุสัตว์ได้ให้การรับรองนั้นมีมาตรฐานการผลิตที่ถูกสุขอนามัย มีความปลอดภัยอาหารเหมาะสมแก่การบริโภค ปลอดจากสารตกค้าง และที่สำคัญนะคะ มีแหล่งที่ไปที่มาอย่างชัดเจน สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตลอดกระบวนการผลิตแน่นอนค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะ พร้อมด้วยนางชุลีพรเตรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ให้กับนายอำเภอและนายกิ่งอำเภอกาชาดหรือผู้แทน และกลุ่มผู้ผลิตผ้าจังหวัดตราด โดยมีพัฒนาการจังหวัดตราด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตราด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ได้เปิดกลวยถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ใจความตอนหนึ่งว่า ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างชื่นชมในพระบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกรตลอดระยะเวลาที่ใต้ฝ่าพระบาทได้อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาหัตถกรรมไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปด้วยพระอัจฉริยภาพพระองค์ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองด้านแฟชั่นที่ร่วมสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์เรื่องราวประจำภูมิภาคเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนชาวไทยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้เปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาได้เสด็จพระราชดำเนินณอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมทรงทอดพระเนตรกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือณวัดธาตุประสิทธิ์และหอประชุมโรงเรียนนาว่าพิทยาคมอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของโครงการศิลปาชีพและในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครบ เก้าสิบ พรรษาเพื่อสร้างการรับรู้ประวัติศาสตร์สู่คนรุ่นหลังและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปและทรงพระราชทานแบบผ้าผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาผ่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นของขวัญให้กับช่างทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคนำไปทอผ้าผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นทั่วประเทศทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาโดยได้รับแรงบันดาลพระทัยจากผ้าขิดลายสมเด็จที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระราชทานแก่ราษฎรอันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยโดยแต่ละลวดลายมีความหมายที่ลึกซึ้งแสดงถึงความตั้งพระทัยมั่นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จย่าของพระองค์ในการฟื้นคืนภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินและเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมานะคะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยดอกเตอร์วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยได้จัดพิธี มอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณ โรงแรม The Ethni Hotel A Luxury Hotel Bangkok เขตประทุมวันกรุงเทพมหานคร และในครั้งนี้นะคะ จังหวัดตราดได้จัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาให้กับอำเภอ เจ็ด อำเภอและกลุ่มผู้ผลิตผ้าจังหวัดตราดจำนวน เจ็ด กลุ่ม เพื่อจะนำลายผ้าพระราชทานไปใช้ทอผ้าหรือผลิตผ้าตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละพื้นถิ่นในพื้นที่จังหวัดตราด นับเป็นความปลาบปลื้มของพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดตราดอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ทรงมีพระเมตตาตลอดจนทรงเป็นแบบอย่างให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานภูมิปัญญาของคนไทย ก่อให้เกิดรายได้สู่ชุมชน เศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนอีกด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้มอบหมายให้นายพิสดารประดา พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางสาววิจิตรหลงชิน ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน และนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและชื่นชมความสำเร็จในการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางคำประภัย รักษาขัน พัฒนาการอำเภอตระการพืชผล และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตระการพืชผล ร่วมให้การต้อนรับและสนับสนุนการดำเนินงาน สำหรับการติดตามผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการโคกหนองนาโมเดลในครั้งนี้ พัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมคณะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ได้ติดตามผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แปลงเรียนรู้ระดับตำบล ของนายแก้วกล้า บัวศรีพื้นที่แปลง สิบห้า ไร่ บ้านโคกสว่าง หมู่ที่สอง ตำบลโนนกุง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีการต่อยอดพัฒนาระบบน้ำ การกักเก็บน้ำ และแผงโซลาร์เซลล์ รวมไปถึงการปลูกพืชผักสวนครัว และต้นไม้เศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าของแปลงยังได้เปิดเผยว่า การที่จะทำโคกหนองนาให้สำเร็จอย่างแรกเลยต้องมีคือ มีใจในการทำศึกษาเพิ่ม ต่อยอดให้กับแปลงมีมูลค่าที่มากขึ้น ปัจจุบันนะคะมีสินค้าเกษตรปลอดสารเข้าสู่ชุมชนทุกวันค่ะ ไม่มากแต่ก็มีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ นอกจากนั้นนะคะ พื้นที่แห่งนี้ยังเปิดรับทุกท่านได้มาศึกษาเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสาน หรือพักผ่อนหย่อนใจสร้างความสุขกายสบายใจ ให้กับผู้ที่มาแวะเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาได้เป็นอย่างดี ในพื้นที่แปลงแห่งนี้นะคะ ซึ่งมีอะไรมากมายที่จะทำให้ได้เรียนรู้อีกเยอะจากที่แต่ก่อนนะคะ หมดฤดูทำนาเกษตรเชิงเดี่ยวแห้งแล้งมากค่ะ แต่พอมาวันนี้นะคะ ได้รับโอกาสดีๆ สู่เกษตรผสมผสาน ตามหลักทฤษฎีใหม่อะไรๆก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ มีแหล่งน้ำ มีต้นไม้นานาชนิด มีความสุข ความพักผ่อน ความสบายใจ แล้วก็เริ่มมีรอยยิ้มได้ทำงานได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณส่วนราชการที่ได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยมีทั้งคณะสงฆ์ส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชุมชนร่วมกิจกรรม และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง และกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับเกษตรกรคนนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าว หากคุณผู้ฟังต้องการที่จะรับฟังรายการย้อนหลังนะคะ สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์ รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ